วัสดีค่ะคุณลูกค้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮาร์ดแวร์เฮาส์ยินดีต้อนรับค่ะ ที่นี่แผนกสีนะคะ
ค่ะ
คุณลูกค้าอยากได้สินค้าตัวไหนบ้างคะ
พอดีว่าสนใจสีทาภายใน พอดีว่าเราจะมาดูสีทาภายในเอาไปทาในตัวบ้าน
พอดีเลยค่ะหนิงกำลังรีวิวในเรื่องของกลุ่มสีนะคะ Majestic นะคะ Ultra Premium ของโจตันนะคะนั้นแล้วอยากให้คุณลูกค้าเข้ามาเยี่ยมชมเกี่ยวกับนะคะของสีโจตันของเราว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกเลยนะคะมาพบกับนะคะสินค้ากลุ่มพรีเมียมนะคะ Majestic Sense นะคะ
ทำไมพนักงานถึงแนะนำตัวนี้เป็นตัวแรกคะ
ตัวนี้นะคะเป็นกลุ่มเกรดพรีเมียมนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของการฟอกอากาศนะคะคุณผู้หญิงทราบหรือไม่คะว่าณปัจจุบันนี้นะคะเราอยู่ภายในเกือบ 90% แล้วมีสารฟอร์มาลดีไฮด์นะคะออกมาจากกลุ่มเฟอร์นิเจอร์นะคะและสารฟอร์มาลดีไฮด์นี้เป็นพิษในเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นพวกโรคหอบหืดโรคภูมิแพ้ หรือโรคทางเดินหายใจ ฉะนั้นแล้ว
อ๋อ
ตัวนะคะ Majestic Sense จะช่วยในเรื่องของการฟอกอากาศ ซึ่งเป็นนวัตกรรมของโจตันนะคะ เหมาะกับผู้สูงวัยนะคะ หรือว่า ต้องการในเรื่องของดูแลเรื่องสุขภาพนะคะ หรือเด็กอ่อนนะคะ ตัวนี้จะตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีค่ะ ตัวที่2นะคะ